ผมทำร่วงอยู่แถวเนี้ย คุณเดินไปเดินมาแถวนี้ คุณไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่รู้ ไม่เห็นน่ะ อยู่ตรงเนี้ย
จริงอะ
อืม
อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษค่ะ คุณป้าเป็นอะไรมากไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกลูก ไม่ได้เจ็บตรงไหน
ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ
มันหายไปไหนเนี่ย เราก็เอาใส่กระเป๋าไว้เนี่ย มันหายไปไหนเนี่ย คุณครับ คุณเห็นไหมเนี่ย คุณเห็นโทรศัพท์ผมร่วงอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่รู้ ฉันไม่เห็น ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นจริงๆเนี่ย แล้วก็ผมทำร่วงอยู่แถวเนี้ย คุณเดินไปเดินมาแถวนี้ คุณไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่รู้ ไม่เห็นน่ะ อยู่ตรงเนี้ย
จริงอะ
อืม
ผมว่าผมทำหล่นอยู่แถวนี้แล้วนะ เนี่ย ผมเดินมา ผมก็มาหาแถวเนี้ย
ไม่รู้อะ ฉันก็เดินมาชนกับน้อง อ้าว แล้วน้องเด็กผู้หญิงเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอะ ฮะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้ เขาเดินไปแล้ว เขาไปแล้ว ทำไมเหรอ จะอะไรกับเขาเหรอ
ก็เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้อยู่อะ
โอ้ ไม่รู้ว่าผมไปหาโทรศัพท์ผมต่อแล้วงั้นน่ะ ไปไหนวะเนี่ย
งงเหมือนกัน
ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เป็นไงบ้าง ได้อะไรมาบ้าง ได้อะไรมาบ้าง
ได้ทั้งโทรศัพท์ ได้ทั้งกระเป๋าเลย
เฮ้ย โทร ไอ้ตำรวจ เดี๋ยว
เฮ้ย
มาบ้าง
เฮ้ย รอก่อน เอ้า เฮ้ย
จับมานานแล้ว
จับอะไรคุณตำรวจ เฮ้ย
ไปคุยกันที่โรงพัก
ไม่ไป
โทรหาที่บ้านก่อน อ้าว เฮ้ย แล้วโทรศัพท์หายไปไหนวะเนี่ย เอ้า กระเป๋าตังค์ก็หาย
นี่ใช่ของคุณป้าหรือเปล่าครับ
อ้าว ทำไมไปอยู่ที่คุณตำรวจอะคะ
อ้าว ก็ตะกี้มิจฉาชีพสองคนตะกี้เขาเป็นคนเอาไปครับ อีกคนนึงอะเบี่ยงเบนความสนใจ อีกคนนึงอะเดินมาชน เนี่ยครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ก็เห็นเขาหน้าตาเด็กๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นมิจฉาชีพเลยเนี่ย ขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะ
คุณป้าต้องระวังนะครับ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันทำงานกันเป็นทีม แบบเนี้ย
ใช่ดี
โดนกันได้ง่ายๆเลยอย่างนี้เลยเนี่ยครับ
เหรอ
ครับ
โอ้โห ไม่ทันได้ระวังตัวเลยค่ะคุณตำรวจ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ทางที่ดีต้องห้อยไว้อย่างนี้นะครับ ห้อยไว้ข้างหน้านี่เลยครับ เราจะได้เห็น เราจะได้รู้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ จากเหตุการณ์จำลองเมื่อสักครู่ เป็นอุทาหรณ์สอนใจเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อย่าให้ใครมาประชิดตัวเราได้ง่ายๆนะครับ พวกมิจฉาชีพมันทำงานเป็นขบวนการ มันทำงานเป็นทีมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาประชิดตัวเราแบบนี้
ค่ะ ในการสะพายกระเป๋านะคะ เราควรสะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราไม่ควรไว้ด้านข้างหรือด้านหลังแบบนี้ เพราะหากเกิดเหตุอะไรขึ้น เราจะไม่รู้ตัวเลย เหมือนเหตุการณ์จำลองที่เราจำลองให้ดูเมื่อสักครู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราควรเช็คซิปกระเป๋าเราให้ดีเลยนะคะ ว่าเราได้ปิดสนิทแล้วหรือยังค่ะ
ครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับนะ เวลามีใครมาประชิดตัวเราแบบนี้ หรือมาชนเราเหมือนกับในเหตุการณ์จำลองแบบนี้ เนี่ย สิ่งของมีค่าของคุณอ่ะ คุณต้องระวังให้เป็นอย่างดีเลยนะครับทุกคน